พร้อมยังนัด
โอเค
ไปนะ
ไปจ้า
ไอ้น้องยังไอ้นัดมันสายแรปโยเว้ย
เดี๋ยวฮิปฮอปฮิปฮอป
ฮิปฮอป
เออไม่รู้อ่ะกูเด็กฮิปฮอป
ชู ปิดไม้ปิดไม้
เป็นไม้เลยนะ
เฮ้ยกูไปด้วยนัด อยากไปด้วย คือตอนเนี้ยเล่นอยู่เนี่ยคือเขาไม่ได้ยินกันฮะ ตอนนี้คือปิดไมค์กันหมดพูดกันในเกมไม่ได้เดี๋ยวจะ test แป๊บนึงนะคือพูดกันในเกมไม่ได้เลยใช่ไหมตอนนี้
ไม่ได้ไม่ได้ได้แค่ตอนไอ้นี่กดปุ่มหรือเจอศพ
อย่าพูดเลย
อ๋อโอเคโอเค
เกมอย่าพูดอยู่ในเกมอย่าพูด
เฮ้ยเฮ้ยมอเตอร์ไซค์ทำไมมันน่ากลัวจังวะ เฮ้ยไอ้นัทหายไอ้นัทหายไปไหน
ฆาตกรสามารถ sabotage ได้นะทำให้เครื่องพังอ่ะ กดเป็นเปล่ากดแผนที่อ่ะ
ไม่ต้องพูด
ไม่บอกแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยสัตว์ <laughs> อ๋อมันได้ทำ quest ไปเรื่อยอันนี้ผมเล่นครั้งแรกผมยังงงๆอยู่มันเล่นยังไงวะ ทำยังไงวะ เอาแค่นี้นะ ไอ้ปอนทำอะไรอ่ะเนี่ยมันทำอะไรมันยืนทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าตามมาอย่าตามมา เหลือง แดงน้ำเงินอ๋อนี่ง่ายเฮ้ยอ้าว <laughs> ดูนะไอ้แรปโยแรปโยไอ้นัทน่าจะไม่ใช่ฆาตกรหรอกคิดว่า ไอ้นัทไม่น่าใช่อยู่กับมันมาตั้งแต่แรกอ่ะ เฮ้ยโอ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยนัท ไอ้นัทแม่งเร็วแม่ง ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้ฆาตกรเร็ว แม่งเอ้ย ไม่เรายังกดได้เหรอ ยังอ๋อทำไม่ได้แล้วแค่เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
อะไรวะ
คนตายพูดได้ไหมนะ
พี่กดทำไมเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
คนตายพูด
เฮ้ยคนตายไม่มีสิทธิ์
ไม่ได้อยู่
ได้ไหม
พูด
เฉย
คนตาย
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมคนตายพูดไม่ได้โอเค
ตายคือตายแล้วตายเลย
เออ ว่าไงปอน
อะไรใครฆ่าพี่ภูมิ
เฮ้ย
ไอปอนพูดมาว่าไง
ทำไมพี่ปอนไปกด emergency อ่ะ
งงมันเล่นยังไงเนี่ยกูยังไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ยนัทไอ้เหี้ยนัท
ไอ้ปอน
ทำไมไปกดปุ่มนั้นไม่กด
อะไรของ
report นะเห็นคนตายอ่ะ
มึง report อ่ะเออ
คุณไซเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงไปกด
ไม่เขาไม่ได้กด report
ไม่เขากดปุ่มตรง
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เหรอเขากด
กลางเขากดตรงปุ่ม
ปอน
ตรงกลางเขาไม่ได้กด
ตรงกลาง
report เออเห็นคนตายทำไมไปกดตรงกลางวะ
เออมึงไม่กด report แล้วมึงเงียบด้วยอ่ะเฮ้ย
อะไรอะไรของคุณเนี่ยเอ้ย
อ้าวไอปอน
เอ้ย
กูมีเรื่องกูมีคำถามกูมีข้อสงสัยเว้ย
ว่า
เมื่อกี้เนี่ยตอนที่เจกับ ซัวไปเจอพี่ที่หน้าตรงห้องขับยานจำได้ปะ
อ่า
เออแล้วพี่เห็นเว้ยมีคนนึงอ่ะที่ทักไม่ขึ้นเว้ย
ใครทำไม่ขึ้น
ใคร อย่าอย่า
ไอเจอ่ะขึ้นเว้ยแต่ไอชัวไม่ขึ้นเว้ย
อย่าเล่นลิ้น อ่า
ไอ้เหี้ยมึง
มีคน
ไอ้
เดา
เรียก
ตรงไหนวะ
อ่า
แล้วก็เว้ยมันทำให้กูปฏิปต่อได้อีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน
เอา
เว้ย
ไม่ตอน
ง่ายๆอ่ะ
ตอนที่ไอปอนพูดว่า
เนี้ยผม
เฮ้ยคนที่เป็นน่ะสามารถที่จะอะไรได้นะปอน
ทำลายเครื่องยนต์ได้
สักพักมีคำหนึ่งลอยขึ้นมา ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่พี่ปอนเนี่ยพี่
เออ
อ้าวอ้าว
ปอนเห็นผม
เออ
อ้าว
อยู่
คือกู
คิด
อ้าว
บอกให้นะกู
เอาคิดเอา
ดูกล้องอยู่
เออ
พี่ปอน
เฮ้ย
ว่า
เห็นผมดูกล้องอยู่
คือ
ผู้ต้องสงสัย
ผม
ให้เขา
นัมเบอร์
ยังไม่ไปไหน
อธิบายให้เขา
วัน
เลย
อธิบายก่อนให้เขา
อ่ะ
ผู้ต้องสงสัยนัมเบอร์วัน
อันเนี้ย อันเนี้ยกูบอกได้ว่าไอ้โต้กับไอ้ภูมิอ่ะ
เออ
ไม่เป็น100%เว้ย
ผมมี quest สแกนผมมี
เออ
เออเพราะกูตอน
quest สแกน
ผม
เออ
แรกกูวิ่งเข้าห้องกล้องเลยโต้ไปซ่อมไฟตรงหน้ายาน
ก็มี ก็พี่สรุปก็คือพี่เป็นไง
เออ เออซ่อมไฟตรงหน้ายานเสร็จปุ๊บ
เออ
ไอ้ภูมิ
เอาพี่ตามไปดูเขาทุกอย่างนะพี่ก็เป็นไง
แล้วทำไม มึงถึงกด report ได้อ่ะปอน
อ่ะก็มากดกลาง
มึงไม่
ก็เขากดได้
ห้องกด
กดตรง
เออนั่นแหละ
ได้
กดอ่ะ
กลางห้องกดกลาง
มันไม่กดตรงศพอ่ะ
ห้องตรงกลาง
ไม่รู้เลยศพ
นั่นไงเขาถึง
ก็พี่แล้วพี่รู้
อยู่ไหนเนี่ย
รู้ได้ไงว่ามันตาย
ได้ไงมีคนตายอ่ะ
เออ
เออพี่กดทำไมอะ
กูจะบอกกูจะกดมาบอกว่ากู quest เสร็จหมดแล้วกูจะเดิน stick ไล่
เออ
อะไรไม่มี
หาทีละคนเลย
โอเค
ข้อมูล
เ
เออ
สคริปต์ไปก่อน
อ้ย
ไอ้
เอ้ยผมบอกว่า
จริง
ไอ้ stick สาม stick สาม stick
ผมเห็นผู้ต้องสงสัยนัมเบอร์วันว่ะ
ชื่อปอนปะวะ
สาม stick สาม
เออเออกดข้าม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 
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้คุณ
stick สาม
เฮ้ย
มั่วเฮ้ยโอ้ผมมีผมทนหมดอ่ะโอ้โห
stick สาม
กดโอ้ตรงนี้ไม่ใช่ที่กดข้ามโทษโทษกดผิดกดผิด
stick สามอะ
พอปิดไม้ปิดไม้
เออกดผิด เออกดผิด
คุณนี่แม่ง
เดี๋ยวมึงชื่ออะไรกันเนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้ยนัดไอ้เหี้ยไอ้ควายสัตว์ไอ้เอ้ย ดูมันไอ้นัทแม่งเลวอ่ะไอ้นัทมันรู้เรื่องทุกอย่างเลยเว้ยแล้วบอกเล่นไม่เป็นมันทำไปทุกอย่างเลยเดินตามฆาตกรไปก่อนกูมันจะทำอะไรวะ ยังไม่ทำอะไรยังไม่ฆ่าใครเลยวะ มันช้าน่ะ โคตรเยี่ยม เอาโอเคเฮ้ยทำไมมันไม่ยอมฆ่าใครเลยวะโอ้ยตรงนี้ฆ่าไม่ได้ว่ะตรงนี้ฆ่าไม่ได้ว่ะตรงนี้ฆ่าไม่ได้ เอาว่ะเอาว่ะ มันพยายามจะฆ่าเนี่ยมันกำลังคิดอยู่นะเนี่ยดูแล้วมันกำลังคิดอยู่ มันกำลังคิดอยู่ ดูมันโคตรน่าสงสัยมันไม่มีใครสงสัยจริงเหรอวะมันโคตรน่าสงสัยเลยดูมันทำดิ ดูมันทำดิมันโคตรน่าสงสัยเลย ยังว่ะมันยังไม่ทำอะไรเอาว่ะเอาว่ะ ไอ้นัทเตรียมว่ะไอ้นัทฆ่าแน่ผมมันฆ่าแน่ เฮ้ยไม่ว่ะไม่ยอมเอ้ยดันไงกูว่านะ เอ้า
เอาแล้ว
เอาแล้วไอ้ไม่ใช่เราสามคน
เอาล่ะ เอาเมื่อกี้เพิ่งเจออยู่ตามตาพี่หนู
ไอ้ไม่ใช่เราสามคนนะ
เอาแล้วเอา
โหล
เอาแล้วใครฆ่าพี่หนูผม
เฮ้ย ไอโต้ไม่มึงก็พี่นัทอ่ะ
ไม่ผมไปสแกนให้พี่หนูดูอยู่
ไม่กูเดินกันอยู่สาม
กู
อย่าเอ้ย
คนอ่ะ
เออกูจะตี
ผมอยู่กับพี่หนู
กู
กันอยู่สามคนอ่ะ
ผมไปสแกนให้พี่หนูอยู่แล้วผมก็เดินแยกออก
เดินอยู่กับ
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
ไปตรงห้องกดปุ่ม
ไม่ใครเห็นศพ
มีอะไรจะพูดอย่างหนึ่ง
เออ
ว่า
คือเราอะ เดินด้วยกันสี่คนเว้ย <laughs> เมื่อมีคนคนหนึ่งเว้ยดีแม่งกดโหวตขึ้นมาเฉยเลยเว้ย
เอ๊ะ
ใครวะ
กูเดินอยู่กับมึงนะไอ้ปอน
ฆ่าแล้วโหวตหรือเปล่านะ
แต่ว่า
กูก็เดินอยู่กับมึงกู
ตอนเนี้ยคือที่เห็นสามคนก็คือมีซัวทิ้งขยะไอโต้
พี่
ยังไม่รู้เลยมันเล่นยังไง
ซ่อมไฟได้
เออ
อ่ะ
เนี่ย
เออ
แอปพูไปสองคนทีเนี้ยมันจะเหลือเจกับไอ้นัทเว้ย
ผมสแกนมาแล้ว
ไม่
ไอ
เฮ้ย
เจเดินตามไม่ใช่หรอเจ
เจอ่ะ
ผม
เดินกับผมไม่ใช่หรอ
ผม
ไม่คือเจอะ
เฮ้ยแต่รู้สึกผีเหมือนจะเล่นไม่เป็นนะไม่เคยกด skill เลย
ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่ไม่ประเด็นคือพี่ไม่รู้ว่าฆ่าตั้งแต่แรก หรือ ฆ่าเสร็จแล้วเดินตามเรามาหรือเปล่าแล้วพอไอ้นัทอาจจะไปเจอไง
ไม่พี่หนูอยู่กับผมตอนแรก
เออเนี่ย
พี่หนูอยู่ด้านบน
ไอ
กูไม่
นะตอน
มันมีอูลูไซกับอูลูโซ่เนี่ย
หายอะไร
ผมรู้แล้วว่าผีเป็นใครอะตอนเนี้ย
มึง
เฮ้ย
กูเดิน
อยู่ไหน
คุณทำไมคุณบัฟเขาเก่งอย่างไงอลิซาเบธ
เอา มึงถามเอ็มเลย
ไม่ผมเดินสามคนผมทิ้งขยะด้วยต่อไฟด้วย
ตอนแรกก็มากันสามคน
ใช่ใช่เห็นซัว
ผมมี quest สแกนอ่ะผมสแกนมาแล้วด้วยพี่หนูเห็นอ่ะ
กูเหลือสแกนอันหนึ่งไอสัตว์กูเหลือสแกนอันหนึ่ง
สแกนมาไม่เห็นนะโต้
เอา
กูเหลือสแกนอันหนึ่ง
อ้าว
งั้นก็มีแค่ผมกับสีแดงละ
แต่พี่แอปพูให้ได้ว่าเองอะซ่อม
ผมไปดูนะ
เออ
ไฟจริง
ให้พี่เลือกเลยผมกับสีแดงอ่ะพี่จะเลือกใคร
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาจริงนะ เรียกกูไม่รู้ว่าเล่นยังไงกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้ยนัด
ก็
มึงตอนแหล
โลกเกมนี้มันเกมตอแหลก็รู้ๆกัน
โอ้ผมไม่รู้
เออตอนแหล
อยู่
แหละผมไม่เห็น
เออ
ไปไป
ใครในเนี้ยผมไม่เห็น
เจ้าตอแหล
ไป
ใครอ่ะ
เฮ้ยก็เดินตามไอ้ปอนอ่ะไม่รู้อ่ะก็แล้วแต่
ไป
ผมไม่เห็นคนนึงอ่ะ
ไปไปไป เอ้ารู้ไง
เออเออโหวตมัน
อุ้ย
บอกนะโดนปาดคอนะ
โหวตมัน
อ๋อ
ได้ไหมได้เว้ยเออ
ไอ้นาย
เออไอ้ได้ ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้
ไอ้สัส
ย
ไอ้เหี้ย
แหม
ไอ้เหี้ยกูก็ชะล่าใจนะเดินมาสามที่คนไม่มีใครทำอะไรกูเลยเออเดินเข้ามาไอ้เหี้ยสักพักไอ้เหี้ยนี่เดินกลับมาทำไมวะ
คือกูสง
ควักปืนยิงกูปัง
และกูก็เดินตามมันไอ้สัตว์เอ้ย
ก็สงสัยเจอยู่เว้ย คือตอนแรกก็สงสัยเจอยู่ว่าเอ้ยเจมันที่
ไม่ผมอะ quest
quest เสร็จหรือยังวะหรือว่ามัน
ไอ้เหี้ยกูนี่แม่งสงสัยไอ้ตัวแบบ
ผมมันเหลือ quest หนึ่งผมจะให้
เออใช่ไหม
เต็มที่เลยไอ้เหี้ย
ตัวเดินตามตัวไม่เดินนี่อ่ะ
โอ้โหผม
พี่ไอ้ตัวไม่ยอมเดินตาม
เดินไปสามไปสี่คนอ่ะ
คือประเด็นอะเราเดินกันสามคนเว้ยโต้มันไปยืนกดถังขยะพอดีเว้ยแต่แล้วมันก็มีไอ้นัทอะที่อยู่ดีๆก็กดโหวตขึ้นมาเฉยเลยอะ
อ่า
คือไม่มีใครไปอยู่ตรงมันเลยเข้าใจปะ